สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ ทุกท่านนะคะ ก็ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ตอนเช้านี้ก็จะมี แม่สมนะคะ พ่อเสมนะคะ แม่แม่ที่เอาหญ้ามาให้นี่นะคะ หญ้าของ พ่อสมแล้วก็แม่เสมนะคะ ช่องพังปีใหม่นะคะ แล้วก็จะมีพี่ตาลนะคะ ที่ได้ให้กล้วยนะคะ แล้วก็คุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ให้กล้วยแล้วก็เครื่องดื่มนะคะคุณแม่ของปีใหม่นะคะ ของน้องปีใหม่นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะแม่แม่หญ้าเขียวๆนะคะ ก็ต้อง
ครับผมสวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณนะคะ
แม่ๆนะครับผม กราบขอบพระคุณ
แม่พัดนะคะ
ครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมที่
สั่งหญ้า
ช่วยเหลือนะครับผมช่วยเหลือลูกๆนะครับผมเหมือนที่ในยามนะครับผมที่เรา
ลำบาก
ลำบากนะครับแม่ๆก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม ก็จะมี2กองนะครับผมอันนี้เป็นของพ่อใหญ่อันนี้ของพี่ดาวนะครับผม
ใช่ค่ะ
กองละเท่าไหร่ 50มัดนะครับแม่ๆต้องขอบคุณพี่พัดมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณนะครับผม
50 ขอบคุณพี่ตาล
แม่ๆ FC นะครับผมทางช่องพังปีใหม่นะครับผมที่ ได้ ให้หญ้าแล้วก็เป็นกล้วยนะครับผม
แล้วก็อาหารเครื่องดื่ม
อาหารด้วยนะครับผมเครื่องดื่มนะครับผมกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมที่ เมตตานะครับผมช่องพังพี่ดาวนะครับแม่ๆ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ
เดี๋ยวเราจะเอาอาหาร
ไปให้พี่ดาว
ไปให้พี่ดาวก่อนนะครับผมสักมัดสองมัดนะครับแม่ๆเพราะว่าพี่ดาวควบคุมน้ำหนักอยู่ ต้องกินเรื่อยๆนะครับแม่ๆครับผมเดี๋ยวไปอัปเดตอาการกันเลยนะครับแม่ๆครับ
เดี๋ยวเราก็จะอัปเดตอาการให้กับแม่ๆค่ะ เราก็มาถึงพี่ดาวแล้วนะคะแม่ๆโอ้ ไหนขอบคุณค่าก่อน
โอ้ ได้ไหม ได้ดิ
เออ
จ้า เดี๋ยวจะให้น้องน้ำนะครับแม่ๆอัปเดตอาการนะครับแม่ๆเพราะว่าน้องน้ำคุยกับหมอนะครับผม
เดี๋ยวมาดูให้แม่ๆอธิบายให้แม่ๆดูด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
จะได้ละเอียดนะครับผม
อันนี้คอนโจ คุณหมอ เอ็กซเรย์นะคะแม่ๆ กระดูกข้างในดีไม่เปราะบางนะคะแต่ว่าพื้นผิวนะคะแม่ๆพื้นอันนี้สมมุติว่าเป็นกระดูกใช่ไหมคะแล้วก็พื้นผิวอ่ะ พื้นผิวของกระดูกข้างนอกอะค่ะจะเป็นขรุขระนะคะจะเป็นขรุขระก็คือเหมือนกับเซลล์กระดูกสร้างขึ้นมาใหม่ไม่เรียบนะคะคือว่าเขาจะสร้างขึ้นของเขาเองแต่ว่าสร้างขึ้นใหม่อ่ะไม่เรียบแล้วเหมือนกับสร้างขึ้นมาแล้วเหมือนจะเป็นคล้ายๆกับตอหนามแล้วเวลาลงน้ำหนักอ่ะมันจะเจ็บแล้วก็กระดูกตรงนี้นะคะ กระดูกตรงนี้อ่ะ ชิดกันมากนะคะกระดูกตรงนี้อ่ะชิดกันมากพอชิดกันมากเสร็จเวลาลงน้ำหนักแล้วมันเจ็บมันต้องห่างกันอ่ะมันต้องห่างกันแล้วด้วยน้ำหนักเขาเยอะลงมานะคะแล้วก็เส้นเอ็นตรงนี้เส้นเอ็นบริเวณนี้มันหย่อน มันหย่อนนะคะแล้วมันหย่อนอะเอ็นตรงนี้มันหย่อนแล้วมันทำให้เหมือนกับ เวลาแบบลงน้ำหนักแล้วมันจะเจ็บนะคะทีนี้คุณหมอก็ วินิจฉัยนะคะอาการเหมือนกับว่า พี่ดาวอ่ะเป็นเรื้อรัง นะคะเป็นการอักเสบเรื้อรังแต่ว่ากระดูกดีไม่เปราะบางนะคะเป็นอาการไม่รุนแรงนะคะแม่ๆอันนี้คือไม่รุนแรงเพียงแค่เขาเป็นเรื้อรังเฉยๆนะคะคุณหมอก็เลยว่าต้องรักษากันยาวนานนะคะส่วนเรื่องฝี นี้เป็นฝีเรื้อรังแล้วนะคะคุณหมอก็บอกว่าก็คือมันจะเป็นหายหายฝีไม่ลึกคุณหมออัลตราซาวด์ดูแล้วนะคะแม่ๆฝีไม่ลึกนะคะก็คือจะปล่อยให้ด้านไปเลยปล่อยให้ด้านเสร็จก็ เดี๋ยวมันก็เป็นหายหายคุณหมอบอกไม่อันนี้คือ อาการเจ็บนี้ ไม่น่าจะเกิดจากฝีนะคะแม่ๆเกิดจากอาการอักเสบของเขานะคะเป็นการอักเสบแบบเรื้อรังนะคะคุณหมอก็อัลตราซาวด์ดูแล้วนะคะก็ น้องน้ำก็หายห่วงขึ้นมานิดนึงนะคะเพราะว่าเรากลัวกระดูก แบบเปราะบางไหมกระดูกอันนี้ไหมแต่ว่าคุณหมอบอกว่ากระดูกดีนะคะกระดูกดีไม่เปราะบางเพียงแค่พื้นผิวข้างนอกเขานะคะมีแค่ขรุขระนิดเดียวเองนะคะแม่ๆที่น้องน้ำดูฟิล์มกับคุณหมอนะคะ ก็ตอนนี้คุณหมอให้กิน จะให้กินควบคุมน้ำหนักไปด้วยแล้วก็จะให้กิน เป็นพวกแบบ เขาเรียกการบำบัดสุขภาพนะคะแม่ๆ จะให้พี่ดาวกินข้าวนะคะคลุกกับงาคั่ว งาที่คั่วสุกแล้วเอามาตำ กินวันละ1 มื้อ นะคะแล้วก็จะควบคุมน้ำหนักไปด้วยคล้ายๆกับน้องมีนา นะคะอันนี้ก็คุณหมอบอกรักษายาวนานแต่ว่าอาการนี่คือกระดูก เขายังดีนะคะแม่ๆแต่คือปล่อยไว้นานไม่ได้ดีที่เรามารักษาแบบทันนิดนึงนะคะ
รีบเข้าการรักษาอย่างท่วงทันเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้คุณหมอจะรักษายังไงต่อ
พรุ่งนี้คุณหมอจะฉีดยาให้เพราะว่ายาตัวที่ฉีดเมื่อวานจะต้องฉีดวันเว้นวันนะคะจะต้องฉีดวันเว้นวันแล้วก็พรุ่งนี้9 โมงคุณหมอก็จะฉีดยาให้แล้วก็กินข้าวคลุกกับงาคั่วงาแล้วเอามาตำก็ได้บดก็ได้นะคะ
คือเรา
เราก็จะไปหาซื้องาดำ
ไปหาซื้องาดำมาคั่วนะครับแม่ๆเอาแต่งาดำนะครับผม
เฉพาะงาดำนะคะแม่ๆ ใช่ค่ะให้กินงาดำนะคะ
คั่วงาดำนะครับผม
เพราะว่าจะได้มาเสริมแคลเซียมกระดูกตรงนี้อะค่ะเพราะว่ากระดูกตรงนี้มันชิดกันมาก
ครับ
ดูจากอยู่ดูในฟิล์มที่คุณหมอ เอ็กซเรย์นะคะแม่ๆชิดกันแต่กระดูกของเขานี่คือ ยังแข็งแรงดีแค่พื้นผิวกระดูกข้างนอกนะคะพื้นผิวกระดูกข้างนอกมันขรุขระ แล้วเวลามันสร้างมาใหม่สร้างเซลล์มาใหม่แล้วมันสร้างไม่เรียบมันสร้างเป็นผิวขรุขระ ก็เลยต้องรักษากัน อีกสักพักหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นอาการนะคะที่คุณหมอมาตรวจในวันนี้นะคะแม่ๆก็หายห่วงไปแล้วครึ่งนึงก็คือกระดูกพี่ดาวยังแข็งแรงดีนะคะ เป็นแค่พื้นผิวข้างนอกเฉยๆนะคะแม่ๆก็คือจะรักษาคุณหมอบอกรักษานานก็เพราะว่าอาการของพี่ดาวอ่ะเป็นเรื้อรังนะคะ เป็นเรื้อรัง เป็นอาการอักเสบเรื้อรัง เดี๋ยวก็หายนะคะ ก็จะได้ควบคุมน้ำหนักไปด้วยเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าคุณหมอบอก4 ตันกว่านี้ก็คือเหมือนกับว่า เยอะมากนะคะ
คือต้องควบคุมน้ำหนักนะครับผมพี่ดาวมันอยู่ที่นี่หมอบอกว่าต้องควบคุมน้ำหนักอีกนะครับผม หมอจะให้ควบคุมน้ำหนักนะครับผมน้ำหนักพี่ดาวเยอะนะครับแม่
วันนี้ก็ได้หญ้าเมื่อเช้าพ่อเสมก็เบรกให้1เบรก
ครับก็มากินไปแล้วหนึ่
แล้วก็กล้วยนะคะแม่ๆกล้วย
งแบกนะครับผม ขวดโจก็มาให้อีกประมาณหอบนึงนะครับผมหอบใหญ่ๆแล้วก็ให้กินอีกนะครับผมเดี๋ยวค่อยกินอีก ประมาณช่วงเย็นนะครับผมแล้วก็จะให้กินอีกแล้วก็ได้เดินออกกำลังกายนะครับผม
ใช่
หมอบอกให้เดินออกกำลัง
คุณหมอให้เดินออกกำลังกายเช้าเย็นให้เดินอ้อมโรงพยาบาลนะคะ
ใช่ ให้เดินเล็กๆน้อยๆนะครับผม
ใช่ค่ะให้เดินออกกำลังกายด้วยก็น่าจะเป็นเช้าเย็นเนาะก็จะได้ไลฟ์ให้กับแม่ๆได้รับชมเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะเวลาออกกำลังกายแล้วก็จะได้อัปเดตอาการให้กับแม่ๆได้รับชมเรื่อยๆนะคะจะได้รู้อาการของพี่ดาวนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะกราบขอบพระคุณแม่พัดนะคะพี่ตาลแล้วก็คุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะช่องน้องปีใหม่นะคะคุณแม่แม่
ครับ
FC พังปีใหม่นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณแม่สมแล้วก็พ่อเสมด้วยนะคะที่ตัดหญ้ามาฝากพี่ดาวด้วยนะคะแล้วก็ฝาก ขอบพระคุณนะคะแม่ๆทุกๆท่านนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้นะคะครอบครัวของพังพี่ดาวนะคะแล้วก็ให้พังพี่ดาวด้วยนะคะกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆตลอดทั้งปีแล้วก็ตลอดไปค่ะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณครับผม ครับขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ